สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ วันฝนตก โอ้โห ฝน ตกแต่ไม่เป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับ ตกทีละนิดทีละหน่อย โอ้โหหญ้าท่วมข้าวหมดแล้ว จักรพงศ์ก็ ดูแลข้าวปลาอย่างเดียวไม่มีเวลาได้ไปดูนกดู หนูที่ไหนเลย ไม่ใช่ดูอีหนูนะครับ ดูหนู <laughs> ดูนก นกก็มีน้องๆ แนะนำมาเรื่อยนะครับ ก็ต้องไปเอามาเข้าค่ายอยู่ประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกต่อ นกฝึกต่อ หรือนก1กุก2กุก3กุกนกมงคลต่างๆนะครับ ทางจักรพงศ์ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงไม่ได้ ลงคลิปบ่อยนะครับ เพราะว่า มีภารกิจนะครับ ภารกิจก็คือทำไร่ทำนาสูบน้ำใส่ข้าวตัดหญ้านะครับ ก็เราก็ต้องต่อสู้กันไปนะครับ เป็นเกษตรกรนะครับ ก็ต้องทำไปด้วยทำอย่างเดียวคงไม่ไหวแล้วครับ นกก็คือชอบ ข้าวไร่นาก็ดูแลเป็น ทุน หมุนเวียนของเรานะครับ ก็ต้องพยายาม ดูแล ข้าวให้มันดีนะครับภาระต่างๆของคนเรา มีทุกคนนะครับ ไม่ต่างกัน ครับ วันนี้ เปิดฤดูกาลก็เปิดมานานแล้วล่ะ ที่ น้องๆหรือพี่น้อง FC ต่างๆ ก็พากันไป ต่อนกนะครับ โอ้โห อาจารย์ต่างๆ แชร์กันมา แล้วก็โชว์กันมาใน แฟนเพจใน Facebook ต่างๆ โอ้โห สุดยอดนะครับ จักรพงศ์อยากจะไปใจจะขาดนะครับ แต่ไปไม่ได้ด้วยสังขารนะครับ ด้วยสังขารเดินก็ไม่ค่อยจะไหวไปไกลกับเขาไม่ได้นะครับ ก็ต้องต่ออยู่แถวไร่แถวนาตัวเองนี่แหละ วันไหนมี นึกสนุกมาแล้วก็นกป่าเข้ามาเยอะ นกป่าเยอะครับว่าป่านี้ผมปล่อยก็เยอะนะครับ ผมปล่อยไว้ก็มีเยอะไปอยู่ไกลๆแล้วพอได้ลูกได้เต้ามา ไข่แล้วก็ ออกมากลับขึ้นมานะครับ มาอยู่ละแวกแถวรอบทุ่งนาของจักรพงศ์นะครับ ก็ดีนะครับ มีแต่เสียงดีๆ เสียงโตๆเยอะ แต่ยังไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่า ยุ่งอยู่นะครับ วันไหนภารกิจ หว่านปุ๋ยหว่านข้าวตัดหญ้าเรียบร้อยจักรพงศ์จะลองจัดสักวันอยู่ครับเสียงใหญ่เสียงเพราะมากนะครับกังวานดี เสียงไกลๆนะครับ ได้ยินชัดเจน เสียงใหญ่นะครับ แต่เสียงชัดเจนดีมากตัวนี้ครับ อ่ะ ก็เห็น พี่น้องไปต่อนะครับ ก็โอ้โหบางคนก็หมันบางคนก็ไม่หมันจับกันสนั่นหวั่นไหวนะครับทีมงาน พวกที่ ชิงถ้วยนะครับชิงถ้วยกันชิงรางวัลกันโอ้โหสนุกสนานมากนะครับถ้า นึกถึงจักรพงศ์ก็อย่าลืมนะครับนกต่อท่านอยากเอาไปเลี้ยงไปฝึกไปต่อนะครับ มีทุกอย่างนะครับไปชำไว้นะครับทักมาหาจักรพงศ์ได้เลย อยากจะให้ นกของท่านได้กินอาหารดีๆอาหารจวดจักรพงศ์สมุนไพรดินดำอย่างนี้ครับ ทักมาได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ไปกลัวว่าจักรพงศ์จะไม่รับนะครับรับทุกท่านนะครับ ถ้าโทรไม่ติดก็โทรอีกหลายเบอร์นะครับมีหลายเบอร์ รับทุกสายนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานนะครับที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสาวเป็นพะเนียดเป็น นกต่อเป็นดินดำธัญพืชผสมสมุนไพรผักเสี้ยนผีนะครับ พี่น้องให้การตอบรับดีมากนะครับก็ขอขอบพระคุณที่ เมตตานะครับก็จะนำดีๆมาให้พี่น้อง FC ให้นกของท่านกินทุก ท่านนะครับที่โทรมาหาจักรพงศ์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นพะเนียดทีนะครับพะเนียดของจักรพงศ์ทีแล้วก็อาจจะ ราคาจะสูงกว่าเขาหน่อยนึงนะครับแต่ความแข็งแรงความทนทานของเรา เป็นเยี่ยมกว่านะครับไม่กว่าใครนะครับกว่า ต่างๆนะครับกว่าต่างๆไม่ใช่ว่ากว่าใครเขาก็จะดีของเขาอยู่แหละแต่เราก็ดีพอสมควรนะครับที่จะให้พี่น้องได้ป้องกันนกของท่านนะครับแบบทีๆนะครับป้องกันเหยี่ยวป้องกันนกกระปูดนะครับก็ อย่าลืมนะครับพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับหน้าฝนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับนี่แหละทำให้เป็นไข้เป็นหนาวนะครับอย่าลืม ห่มผ้านะครับกลางคืนก็อย่า ลืมห่มผ้านะครับ ไม่ใช่ว่าดื่มนะครับดื่มแล้วก็ร้อนนะครับหัวค่ำไม่ห่มผ้านะครับมีโอกาสช็อกได้นะครับถ้าเป็นผู้สูงวัยนะครับจักรพงศ์เคยนะครับกลางคืนมาตอนหัวค่ำนี่ร้อนนะครับพอดึกมาหนาวมาโอ้โห หัวใจสั่นเลยครับเกือบเสียชีวิต <laughs> โอ้ นี่แหละครับพี่น้องก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ไปต่อนกนะครับให้ระมัดระวังนะครับช่วงนี้หน้าฝนระวังลื่นนะครับผู้สูงวัยนะครับระวังลื่นอันตรายนะครับค่อยๆไป แบกหญ้าไปนกตอนนี้กำลังคึกนะครับนก หนุ่มนะครับนกหนุ่มนกปีนี้นะครับต้นปีนี้ออกมาตั้งแต่ เดือนมีนาเมษานี่ครับมันคลอดออกมาปุ๊บมันแตกไข่ออกมามันโตขึ้นมาแล้วสร้อยคอขึ้นเต็มคอแล้ว4 เดือน5 เดือน6 เดือนเข้าในเริ่มสู้นกแล้วก็เป็นวัยรุ่นนะครับก็ ติดดีนะครับติดไวช่วงนี้นะครับพ่อนกแม่นกก็ ผัดขนเรียบร้อยนะครับเป็นนกอย่างรอเลยล่ะ แต่เท้านี่ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเท้านี่จะติดขี้โคลนซะหน่อยนะครับ ปากก็ติด ขี้โคลนซะหน่อยเพราะว่าเขา กินกับ ชาวไร่ชาวนาหว่านข้าวนะหว่านข้าวหว่านถั่วหว่านอะไรจิก ปากจะมอมแมมซะหน่อยนะครับก็ ให้ดูนะครับว่านกตัวไหนนะครับ ปากมอมไม่ใช่มอมธรรมดานะครับมันอาจจะกิน เอาไปป้อนลูกนะครับปากลูกเมือกให้ดูนะครับถ้าได้มา เขาหาอาหารไปให้ลูกเขามาติดพะเนียดเราก่อนมาเจอหนุ่มหล่อคูใส่นะครับก็แวะเข้าไปก็ไปโดนก่อนก็ปล่อยเขาซะนะครับหรือตัวผู้นะครับเขาหาอาหารให้ลูกให้เต้าเขากินนกช่วงนี้ก็ยังไข่ยังมีลูกอยู่เหมือนเดิมนะครับนก เขาใหญ่ก็ เขาจะ พอลูกออกมาแป๊บเดียวเขาก็ทับอีกออกอีกทับอีกออกอีกหลายคอกนะครับปีหนึ่งหลายคอกนะครับ ก็ ที่พูดมานี่ก็เห็นเพราะว่าเราเอามาเพาะเองนะครับลองมาเพาะดู มันแบบนั้นจริงๆครับบางครั้งนี่ถ้าเขาได้กินอาหารดีๆนี่สามารถโอ้โหจะเอากรงที่ไหนใส่เลยนั่นแหละ คือแบบนี้ครับมันอยู่ป่าอยู่ ทุ่งนามันสมบูรณ์แล้วก็คลอดไวออกไวนะครับ ก็ ให้ ดูแลนะครับเดินทาง ไปไกลไปต่อไกลๆก็ขับรถขับลาให้ระมัดระวัง ก็คุยมานานพอสมควรนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว กัมพูชาพี่น้องชาว เมียนมาพี่น้องชาวสป.ลาวนะครับที่พี่น้องชาวมาเลนะครับที่ฟัง จักรพงศ์รู้เรื่องนะครับก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพนะครับ อยากได้นกแบบไหนอยากได้อะไรโทรปรึกษาได้เลยจักรพงศ์มีเบอร์นะครับ มีโทรศัพท์โทรมาวันเมื่อวานก่อนนะครับว่า คุณจักรพงศ์รู้จัก คนชื่อนั้นชื่อนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ผมบอกว่าผมไม่รู้เอ้าไม่รู้เขาทำไมถึง เอาเบอร์ โทรมาเป็นเบอร์ของคุณแท้ๆอ้าว ผมทำ YouTube ผมทำเพจ เบอร์โทรผม อยู่ทั่วประเทศ ใครเปิดเห็นก็เห็นเลยใครเปิดเห็นจักรพงศ์ก็เห็นเบอร์โทรด้วยนั่นแหละผมจะไป บังคับเขาได้หรือ เขาบอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์เขาเขาว่าอย่างเงี้ยเบอร์ผมเบอร์จักรพงศ์ ไม่ใช่ครับไม่มีเบอร์ใครนะครับมีเบอร์จักรพงศ์คนเดียวนะครับ อย่าไปแอบอ้างจักรพงศ์นะครับจักรพงศ์ไม่มีอะไรจะให้หรอกครับมีแต่หัวใจให้พี่น้อง FC ครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นนก สองกุกนะครับสองกุกเต็ม คารมนะครับ ตัวนี้ครับเป็นนกต่อเฉลย5ตัว10ตัวนะครับ นี่ตัวนี้ ก็คือนกฝึกนะครับ ตัวนี้ครับ นกฝึก เข้าพเนียดขันแล้ว แต่ยังไม่ติดเฉลยนะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับนี่มี พี่น้อง FC ทาง โคราชนะครับ อยากจะ ได้เขาว่าอย่างนั้น ตัวนั้นก็เป็นเจ้าดาวเรืองนะครับ ดาวเรือง ตอนนี้รอแล้วดาวเรือง ตอนนั้นมาอยู่กับผมตอนแรกโอ้โห ผิวขนเนี่ยแดงเลยดูครับความหล่อเดี๋ยวนี้ครับ กลับมาตอนแรกผมอยากให้เห็นแต่ขันนะครับ พอมาอยู่กับผมเนี่ยกำลังถ่ายออกเลยเนี่ยเป็นคนละตัวเลยครับเห็นไหมกินอาหารจักรพงศ์ครับ กินอาหาร ชุดของจักรพงศ์นะครับเนี่ยเห็นไหม ดูภาพครับขนแต่ก่อนนี่โอ้โห คนละอย่างเลยครับ มาตอนแรกนี่แดงหัวก็แดงนะครับแต่ตอนนี้ อย่างงามครับ นี่พวกนี้ก็มาใหม่กำลังได้กินนะครับให้กินแล้วเริ่มจะดีขึ้นแล้วครับ โอเคครับ นี่นกต่อทั้งนั้นนะครับ โอเคครับ